ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม อาร์ เค อาร์ Channel กันในเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ นะฮะ นี่คือ Channel ใหม่ของผมนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมขอตัดต้นไม้ก่อนนะ เออบอกไว้นี่สกินผมนะฮะ ทำ ทำมาเอง อาจจะเหมือนพี่แชมป์นิดหนึ่งนะฮะ ต้องขอโทษด้วย ตัดไม้ก่อนนะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ พอดีผมอยู่ที่อำเภอนะ ทำที่ไหนได้แต่อันนี้ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมนะฮะว่าพวกหิมะนี่ทำอะไรได้ พลังแห่งโฟเซนทุย น้ำแข็งชัดๆ ถ้าใครดูคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ พูดเสียงเบาไปหน่อยครับ ขอทานโทษด้วย ไม้อะไรก็ไม่รู้ เอา เมื่อกี้ บั๊กหายไปเลยนะครับ คลิปนี้ผมขอสิบนาทีพอนะ ตัดไม้เสร็จไปสร้างบ้าน สร้างบ้านตรงไหนดีวะ ไม่โอมนั่นกูไม่อยากไปเลย ทะเลทรายก็มีสเกล มี skeleton เสื้อขาดขาดด้วย สร้างบ้านที่ไหนดีวะ โอ้ยแหลก กระตุกนิดหนึ่งฮะ พื้นที่ราบในการสร้างบ้านนะ รถเยอะชิบหายเลยแถวบ้านกูนี่ก็โอ้โห สุดยอดเลย ผมไปหาที่ดีๆนะ ในการสร้างบ้าน วิวดีๆ เสียงอะไร ตุ๊กแกเหรอ มาเจอภูเขาน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ มาเท่เลยภูเขาน้ำแข็ง โอ้โหบ้านกูยังไม่ เฮีย เมืองเยอะด้วย มาพร้อมอันตราย เอ้า ทำไมไม่เป็นน้ำแข็งวะเอ้ยทำไมไม่เป็นน้ำวะพูดผิด ถ้าเจอบ้านหิมะก็อยู่ในบ้านหิมะเลยก็ได้ เป็นบล็อกเลยไอ้เหี้ย เดินไปเรื่อยๆนะครับไปเจอบ้านน้ำแข็ง บ้านน้ำแข็งกูยังไม่เจอเลยเจอแต่ภูเขาน้ำแข็งเลย เหี้ย มาเทวจักรยานลงมาจอดเลย ผมจะข้ามไปอีกทวีปหนึ่งเลยนะครับ ทวีปนี้ดูมีอันตรายอยู่มากมาย ไปสร้างนี้ คลิปนี้ผมคงไม่ได้สร้างบ้านหรอกนะเดินตามหาที่ดีๆวิวดีๆนะครับ อืม โอ้เลือดลดเลยกู ขึ้นไปแล้วโฟเซน เอลซ่าจงพาข้าไปดินแดนลึกลับอันไกลโพ้น คลิปนี้ผมจะทำตลอดเลยนะครับ ทำทุกวันเลยด้วยซ้ำ เดินเร็วๆไม่เป็นเลยเหรอ โอ้โห เดินช้าโอ้ เร็วจนตกเลย ชิบหายอ้าวกูจะขึ้นยังไง คุยทอก เอ้ยประทานโทษนะฮะ พูดคำหยาบ เอา เอามากินดีกว่า จะได้ไม่ต้องเปลืองนะฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาตกอีกคุย เออ นี่เดินทางต่อเลย เมื่อกี้ตกนะฮะ ไม่ใช่เจอบ้านของเจ้าฮีโร่บายหรือ Entity สามศูนย์สามนะ เหมือนเยอะ โอ้โห ภูเขาน้ำแข็งก็มีป้าติโทเกือบไปแล้ว สวัสดีน้องกระต่าย น้องกระต่ายหนี อ่ะ ทุบไม่โดนเลย เฮ้ย อะไรวะ ไม่เจอพื้นที่ดีๆเลยหรอวะ บักฮาขัวเอ้ยนี่ กูสิยานหมดนี่ ย่านภาษาอีสานแปลว่ากลัวนะฮะ ไม่ใช่ย่าง เฮ้ย กูต้องไปทางนี้จริงๆวะ เหรอวะ ไปก็ไปวะ เนี่ยลูกกูหิวจะตายไปแล้ว โอ้ยทอก เอาเด้งกลับสู่หน้าหลัก ไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ